มาสักทีรอคอยตั้งนานสำหรับ อาอิน เอส พี ตัวละครเข้าใหม่ประจำเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันรอนานเหลือเกิน rerun สามสี่ ตู้ติดคืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเช็คดูกันครับกับตัวที่เรามี Let's go เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับตู้อาอินนะรอบนี้เนี่ยจารได้ดองตั๋วนานมากเพราะว่าไต้หวันเนี่ยดองนานมากๆครับกว่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามา ซึ่งมันนานมากๆคือการที่มีตู้ rerun สองสาม ตู้ติดอ่ะเออกว่าตัวละครใหม่จะเข้านะครับโดยรอบนี้เนี่ยจารจะมีตั๋วอยู่ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบใบไต้หวันจารเติมเดี๋ยวนี้ไม่เติมน้อยมากนะถ้าจะไม่เติมอะไรเล่นแค่กิจกรรมเอาอะมีตั๋วห้าร้อยห้าสิบใบครับแล้วก็มีเศษทองอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เศษทองอะคิดดูเอาอะกว่าตัวละครใหม่จะมามันใช้เวลานานมากขนาดไหนอะดังนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาจัดทางด้านของ อาอิน เอส พี กันอ่ะทีนี้เนี่ยตู้ อาอิน เอส พี เนี่ยเราจะมี step สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ เหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสามสิบกระดูกแขนแล้วก็สามร้อยยี่สิบกระดูกอกให้หัวนะครับส่วนรางวัล step นะครับก็จะมีพวกที่อัพค่าความสัมพันธ์แล้วก็มีตั๋วข้างในนะครับหลักๆแล้วเนี่ยดีที่สุดคงเป็น skin ครับจะอยากได้ skin ร่างเนี้ยที่จะเล็งไว้อะและตอนนี้มันพร้อมมากเว้ยมันพร้อมมากๆที่เราจะมีโอกาสได้มันนะครับยังไงทุกคนฝากอวยพงอวยพรจารด้วยนะจารใส่ถังซานเทพซีหลัวไปละกันเพราะจารไม่มีถังห้าวจะใส่สามีไปเรียกภรรยาก็ไม่ได้นะครับไปไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับจังหวะนี้รอคอยมานานนานเกินรอรอรอเหลือเกินฉันรอเธอนานเหลือเกินบุ้มโอ้โหฟ้าล้วนแม่ทักทายกันได้ดีจริงๆไม่คิดว่าจะทักทายกันได้โหดถึงขนาดนี้ยังก่อนคนเรามันก็ต้องทักทายกันก่อนช่วงสามสิบ หกสิบอะไรเงี้ยจะให้ออกไวไปอ่ะมันดูง่ายเกินโอ้โหง่ายเกินไม่ได้อะไรเลยแม่เจ้าโอเคมาสามสิบลุ้นเลยครับเพราะว่าเผื่อมีโอกาสได้ตัวละครจะได้เปิดตู้ step ต่อนะครับอาอินโอ้โหหน้าตาไม่ใช่ใกล้เคียงเลยรูปร่างไม่ใช่ด้วยไป คือน้องแบงค์ของเรานะครับเล่นไต้หวันเปิดออกที่สามร้อยเจ็ดสิบจารรู้สึกลางตัวเองก็ไม่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแบงค์ได้ไปสามร้อยเจ็ดสิบเลยอะ โอ้โหตัวแรกเป็นสีทองตัวอะไรครับฮะ อ้วนไฟสองตัวแม่เจ้าคืออะไรเนี่ย เปียกๆเห็นตัวกูมีเยอะ กะเอากูหมดเลยดิอ้าวทองซ้ำ ใครมา โอ้โหปูกระดูก แม่เจ้า ไม่ตรงสเปคที่คุยกันไว้นี่คืออะไรครับ แต่ออกสองทองอ่าทองสองตัวติดได้ผลึกมาแลก ของก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอ้เชียบัชเชล่า บัชเชล่าบัชเชล่าบักกาน่าบักกาน่าเลย ไป โอ้โหตายมูไป อะไรอ่ะมีแต่ตัวละครอะไรก็ไม่รู้ ออกแต่ตัวละครเก่าๆออกแต่ตัวละครที่เราเล่นกันไปหมดแล้วเรามีจนดาวตันไปหมดแล้วตัวละครพวกนั้นน่ะ เล่นมาสามปีกว่าแล้ว อือหือ หลังจากหมดสามสิบใบนี้นะครับก็จะเป็นการทิ้งยาวๆเลยนะ เฮ้ยทองยังไม่ออกเลยว่ะ ออกช้าๆหรือเปล่างานนี้ ออกช้าๆได้พาเล่มงามออกตะขาบได้เม็ดตะเขือโอ้โหสีทอง อาจารย์เออหลง อะไรวะได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดวงของเรานี่มัน มันแบดแดดเหลือเกินอาอิน โอ้โหหมูไปสองตัวอ้วนไฟสองตัว โอ้โหใส่ถังซานเทพซิหลวนรู้สึกว่า ไม่ขึ้นว่ะ ใส่ตัวละครหนึ่งหนึ่งตัวละครน่ารักน่ารักมาดีกว่าเนี่ย ใส่เทพซิหลวนแล้วมันไม่ขึ้นว่ะทุกคน ใส่ใครดีใส่อาอินล่าง S S R มาเรียกร่างสกินด้วย ไปเราจะไปกันยาวๆแล้วครับ ทำไมมันแบดแดดเหลือเกินว่าดวงเรา ออกช้าแบบนี้ก็ไม่ดีแต่ว่าเราต้องเปิดถึงสามร้อยยี่สิบอยู่ดีนะ แต่ว่า ก็ไม่อยากได้การันตีป่ะ แหมฟ้าล้วน ตัวที่เก็บสะสมมาอย่างยาวนาน กำลังจะทำลายกัน อีกนานไหม เธอจะทำร้ายกันโอ้ปู่พิษ โอ้โหมาเพียบ แต่ไม่ใช่ทั้งตัว เอ้ยนี่เราเดินทางมา ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วหรือเปล่า ได้กลิ่นชายทะเลที่ลอยมาแต่ไกล อาอิน ออกสักสี่ห้าตัวที่เหลือเดี๋ยวอัดเศษโอ้ทองอีกแล้วเออหลงอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยดวงเราเป็นอะไรครับเนี่ย หรือว่านี่คือเรื่องปกติ โอ้ หรือว่านี่คือเรื่องปกติวะตอนนี้เปิดไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบใบแล้วครับเราเหลือสี่ร้อย โอ้โห อย่างอย่างหนักอะ เรียกได้ว่าอย่างหนัก สีทองอีกแล้วจูจูชิงโอ้โหมาหมดเจ็ดประหลาดเลยปะเนี่ย เจ็ดประหลาดจะมากันครบทุกตัวเลยหรือเปล่า โอ้โห เราเปิดอย่างบ้าคลั่งครับตอนนี้ ตอนนี้เราเริ่มแบบคลุ้มคลั่งแล้วนะ สถานการณ์ดูทำเราคลุ้มคลั่งครับ โอ้ยได้กลิ่นการันตีหรือเปล่าเนี่ยร้อยเก้าสิบครับอ่ะครึ่งทางแล้ว โอ้ยเข้าใจว่ายังไงก็ต้องถึงสามร้อยยี่สิบแต่ว่าแบบอยากหยุดที่สามร้อยยี่สิบแล้วไปกดตู้เลทอ่ะ โอ้โหแบงค์โดนไปสามร้อยเจ็ดสิบสงสัยว่าจะตามแบงค์ไป อือหือ เกมนี้นี่ เค็มไม่ดีเปลี่ยนแปลง แดงไม่มีเปลี่ยนเดมเลยโอ้ทองอีกแล้ว กายแท้ปู่พิษโอ้โหมาทั้งตัวทั้งกายแท้เฮ้ยมันหลุดเอ้ยไม่กายแท้ปีไปตรงนี่ว่ะดูผิด หลุดเลทอะไรขนาดเนี้ย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย หลุดเลทขนาดนี้ใช่ปะเนี่ย ใช่หรือเปล่า ใช่ เลย โดนใจฉันเลย โอ้โห แม่เจ้าทองก็ไม่ได้ออกถี่ขนาดนั้นด้วยซ้ำ โอ้ โอ้โหอีกหนึ่งทองปู่ใบโอ้โห โอ้ดวงปีนี้ของเราจะหมดปีอยู่แล้ว สงสัยว่าจะทำ skin สวยๆมาประดับไอดียากละ โอ้ทองอีกแล้วเสือหลงโอ้ โผล่กันมาให้พรึบ อย่าบอกนะว่าอาจารย์จะได้เกินแบงค์ไปอีกอะเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองร้อยเก้าสิบไปแล้ว โอ้ย มันนะใส่ตัวละครนำโชคได้ไหม มีตัวไหนนำโชคเราบ้างวะ หกปีกร่างทองมาเลย นำโชคป๊าป๊าหน่อยสิลูก เออ เหลืออีกสามสิบใบอ่ะสามสิบใบออกได้ไหมจะได้เก็บตัวที่เหลือเนี่ยไปสุ่มตู้ ตู้สามสิบเปอร์ไง ภาพมันชัดเจน สองร้อย สองร้อยเอ้ยสามร้อยสิบ อันนี้คือได้กล่องละกล่องอกสามร้อยยี่สิบ โอ้โหสีทอง น้องแมว หุ้ย โอ้โหตอนนี้ สามร้อยสามสิบ แบงค์ได้สามร้อยเจ็ดสิบครับ สามร้อยสี่สิบ ยังไงครับงานนี้ สามร้อยสี่สิบ โอ้ เห็นกูมีตั๋วห้าร้อยสินะ สามร้อยห้าสิบ หยุดตรงนี้หรือเปล่าโอ้โห สามร้อยห้าสิบ โอ อาร์ อิน เอส พี โอ้โหแม่เจ้า เล่นหนูหนักเลยนะแม่ แม่อาอินของเรานะครับ เล่นเราหนักเลยอันนี้ โอเคนะครับก็ได้ของมาครบ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปอัดเศษแล้วเหลือตัวไว้สองร้อยใบพอดี อันนี้เราก็เลือกของมาให้เขาไปเลย แล้วก็เรามีเรามีเศษอยู่นะครับอัดไปเลยนะครับ อันนี้อัพดาวใครได้บ้างดาวอาวุธลับ เดี๋ยวจะเชื่อเล่นมาขนาดนี้อาวุธลับดาวไม่ตัน โอเคเรามีเศษอยู่ ใช้ครั้งละร้อยนะครับ อัดไปสักสองครั้งเลยนะครับ ยังไงยังไงก็ สองครั้งกำลังดีสองร้อยให้เขาไปเลยเหลือไปห้าร้อยครับ โอเคแล้วก็อัดเศษ แล้วก็จะได้ที่อัพค่าความสัมพันธ์นะครับยังไงยังไงยังไงในตู้เนี่ย เราก็ต้องเอาที่อัพค่าความสัมพันธ์อยู่ดีนะ เนี่ย แล้วก็ได้ตั๋วมาตู้สามสิบเปอร์ต่อครับ เอาอีกกล่องหนึ่งเอาอยู่นี่ โอเคเราได้ตั๋วจำกัดเวลามาอยู่ที่ ยี่สิบห้าใบหวังว่ายี่สิบห้าใบนี้จะออกให้กับเราในตู้เพิ่มเรทนะครับ ไป ปิดจ็อบวันนี้อย่างสวยงามได้ได้หนึ่งตัวพอดีนะถ้าได้อีกหนึ่งตัวปิดจ็อบวันนี้สวยงามเลย โอ้โหฟ้าร้วน อย่าเจ็บอย่าเจ็บเกินห้าสิบอะตู้เรทอะนะแต่ว่าเล่นเซิร์ฟไทยอะจานเจ็บเป็นร้อยอะ เจ็บจนแบบ ร้องไม่ออก เจ็บจนทุกข์ทรมานอยู่ในจิตใจ อันนี้จะเกินตั๋วจากตั๋วปกติที่ที่ได้ละโอ้โหหลุดเรทอีก ผู้พิษ ผู้จานว่าวันนี้จานวันนี้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวจานลองสุ่มต่ออีกสักหน่อยแล้วกันครับ ข้ามเลยครับ อีกสักสามสิบใบแล้วกันข้าม โอ้โห ถ้าหลุด rate วันนี้จารจะหยุดครับ เพราะว่าจะรู้สึกได้ว่าเวลาจะเล่นแล้วมันหลุดเกินอ่ะ โหต้องสุ่มมาขนาดนี้ต้องเอา rate วันนี้ให้ได้ละ เฮ้ยโห rate ลึกด้วย แม่เจ้า โอ้โห ดีนะไม่หลุด ดีไม่หลุดครับ แต่หมดไปหกสิบใบ หมดไปเจ็ดสิบใบเมื่อกี้ เจ็ดสิบใบครับ ดีที่ว่า ไม่หลุด rate หนึ่งดาวแดงครับ ปิด job วันนี้ แล้วค่อยสุ่มต่อวันพรุ่งนี้ที่เป็นตู้เพิ่ม rate นะครับ อันนี้เราก็จะได้ตั๋วมาเป็นตั๋วจำกัดเวลาอีก ยี่สิบห้า ใบนะครับ ก็มาหนุนในวันพรุ่งนี้เพิ่มเติมให้กับเราได้อีก ก็เป็นส่วนดีในการเล่นนะครับ ก็จะประมาณประมาณนี้สำหรับอาอินของจารนะฮ่าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มตู้อาอินนะ โอ้โห สามร้อยห้าสิบ ก็เกือบการันตีไปแหละนะครับแถมตู้ rate ยังหลุดอีก นับนับรวมแล้วเผื่อโดนการันตีหนึ่งกับตู้ rate ได้เพิ่มปกติอีกหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเจ็บปวดรวดร้าวกันพอสมควร ใครสุ่มเซิร์ฟไต้หวันก็ขอให้ดวงดีนะครับเซิร์ฟไทยก็คงรออีกนานเลยสำหรับอาอิน เอส พี นะสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณรักแค่ฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund อย่าลืมนะครับเติมเกมอย่าลืมใส่โค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง กันด้วยโค้ดประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับผม